สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแกะกล่องส่องพระนะครับ มาดูกันข้างในจะเป็นพระอะไรนะครับ มีลูกค้าท่านหนึ่งส่งมาขาย มาดูกันได้เลยครับผม การถ่ายคลิปก่อนแกะกล่องเนี่ยเป็นการ safety first อย่างดีนะครับ ใครมีวัตถุมงคลอยากแบ่งปันนะครับ ทักมาได้เลยนี่ กล่องไปรษณีย์ครับนี่ ปิดชื่อที่อยู่เรียบร้อยนะครับ ผมจะแกะเริ่มแกะเลย ใครมีวัตถุมงคลอยากแบ่งปันทักมาได้เลยนะครับ ยินดีรับเช่าวัตถุมงคลที่นิยมตามหลักสากลนะครับ ส่งรูปมาพร้อมราคาได้เลยนะครับ ไม่ต้อง นี่นะครับ นี่นะครับ มาแกะพร้อมกัน ข้างในเป็นไงมาดูกันได้เลย อุ๊บ เฮ้ย พิมพ์ใหญ่ด้วยเหรอวะเนี่ย โอ้โห ได้มาแล้วครับผม พิมพ์ใหญ่ซะด้วย โอเคนะครับ ปิดตานะครับ หน้ากากทองคำ นี่สวยกิ๊บเลยนะครับนี่ ทั้งหมดนี่ก็เป็นที่มีอยู่นะครับ ใครสนใจรายการไหนก็หลังไมค์มาได้เลย หลังไมค์ทัก ID เลย หลังไมค์ได้เลยครับ นะครับ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะครับ ใครมีวัตถุมงคลอยากส่งขายนะครับ ส่งมาได้เลยนะครับ ทางจุดจุดจุดนะครับ สวัสดี กดติดตามด้วย ไปดูช่องทางการติดต่อผมนะครับ ติดต่อผมมาได้เลยนะครับ สวัสดีครับ